สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยจีรนันท์ในเพจซุปตาออนไลน์ by ยุ้ยทันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มดูกันที่นาฬิกาเรือนที่ยุ้ยใส่ เรือนที่ยุ้ยใส่อยู่เรือนนี้นะคะ เป็นนาฬิกาสองกษัตริย์สองกษัตริย์ข้อดีคือไม่ว่าลูกค้าจะใส่เครื่องประดับที่เป็นสีเงินหรือสีทอง สามารถหยิบนาฬิกาเรือนนี้มาใส่ได้ทุกเรือนค่ะ สวัสดีค่ะ ยุ้ยจีรนันท์ มโนแจ่มค่ะ ชีวิตส่วนตัวตอนนี้ก็เปลี่ยนผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ช่วงนี้เนาะธุรกิจออฟไลน์หรืออะไรต่างๆ ถ้าเราถ้าเราไม่ดิ้นรนเลยอะไรเลยคงจะอยู่ยาก ก็เลยผันตัวไปเพราะยุ้ยคิดว่าช่วงนี้เหมือนโลกมันเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปออนไลน์มันกำลังมา เพราะฉะนั้นก็เลยผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์
โปรนี้
มะเขือค่ะโปรนี้ค่ะ
คือยุ้ยมีมีฐานของการเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว ยุ้ยเป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อนโควิดด้วยซ้ำแต่ว่าก็จะมีแค่เพจเดียวแทนที่จะโพสต์ขายเงียบๆก็กลายเป็นออกมาไลฟ์สดหน้ากล้องอพอมันประสบความสำเร็จพอมาเจอโควิดก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย สงสัยเราอาจจะต้องมาเบนเข็มมาทางนี้ละในเรื่องของการไลฟ์สดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยมีการมาเปิดเพจเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ที่มาขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพหลักนะตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักเพราะอย่างที่บอกว่าพออย่างอย่างช่วงนี้ยุ้ยจะเบรกจากละครเนี่ยเพราะว่ายุ้ยตั้งใจว่ายุ้ยจะมีน้องเพราะว่าละครมันอาจจะแบบเหนื่อยเกินไปเครียดเกินไปแต่ก็จริงๆแล้วมันคืองานที่ยุ้ยรักมากแต่ว่าอาจจะเบรกแค่ช่วงนี้ที่จำเป็นต้องมีน้องจริงๆแต่เราก็ยังสามารถขายของได้ขายของนี่คือหน้าห้องนอนยุ้ยเลยนะเปิดประตูห้องนอนมาโต๊ะไลฟ์นี่คืออยู่ข้างหน้าเลยไลฟ์วันหนึ่งทำงานสามชั่วโมงเสร็จอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นอะไรที่เราสามารถสร้างรายได้ที่มันเยอะมากๆกับการที่อยู่นะอยู่ในห้องนอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราก็ขายประมาณสามชั่วโมงเนาะหลายล้านก็หลายหลายล้านเลยล่ะค่ะที่ขายได้อะไรก็อย่างที่บอกว่าของยุ้ยบางอย่างมันแพงยุ้ยบอกบวกกันน้อยมากแต่ว่าต้นทุนคือมันสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นหลายล้านเนี่ยไม่ใช่กำไรแต่เป็นยอดรวมทั้งหมดแล้วก็เป็นยอดของยุ้ยและเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอแบ่งกันจริงๆไม่ไม่เหลือเท่าไหร่ ยุ้ยคิดว่าอันดับแรกเลยความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะอาชีพของนักแสดงหรือไม่ว่าจะเป็นอาชีพของแม่ค้าออนไลน์อันดับแรกเลยคือต้องซื่อสัตย์สินค้าต้องดีจริงแล้วก็ต้องเป็นของแท้แล้วราคายุ้ยบอกได้เลยว่ายุ้ยบวกราคาจนแบบบวกจนผู้ผลิตตกใจอะไรเงี้ยว่าแล้วคุณยุ้ยจะได้อะไรยุ้ยก็จะเน้นในเรื่องของการเป็นตัวตนของตัวยุ้ยเองอ่ะยุ้ยคิดว่ายุ้ยไม่ได้สนุกสนานยุ้ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบพูดเก่งอะไรเขาเรียกว่าไม่ได้มีจุดขายอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยตัวตนของยุ้ยเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการเป็นตัวตนยุ้ยไม่เหนื่อยยุ้ยก็เป็นของยุ้ยแบบนี้ขายโดยที่เนิบๆบ้างพูดบ้างบางคนก็แบบฟังพี่ยุ้ยจนหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคสรุปเขาชอบหรือไม่ชอบนะฟังจนหลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยคิดว่ายุ้ยก็ทำเต็มที่แล้ว เรามีความรู้สึกว่าเวลาตอนที่เราลำบากเรายังต้องการความช่วยเหลือเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเ, เวลาที่ยุ้ยสบายแล้วยุ้ยจะพูดกับทันอยู่เสมอทุกวันนี้จะพูดอยู่เสมอว่าทุกวันนี้เราสบายแล้วเรามีความสุขมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยุ้ยจะอยู่ได้และยุ้ยอยากยุ้ยและยุ้ยมีความสุขอ่ะคือยุ้ยได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ลำบากมา ยุ้ยจะช่วยเงินที่ได้ไปก็เอาไปซื้อยาให้แม่เอาไปซื้อรถเข็นบางทีแบบส่งรูปมาให้ยุ้ยดูยุ้ยแบบ ตื้นตันนะยุ้ยมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละมันคือบุญที่ยุ้ยได้แล้วมันทำให้ยุ้ยแบบยุ้ยอยู่ได้แล้วยุ้ยก็ขายของดีเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ใจเราอยากจะช่วยคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยบอกเลยว่าขายของกินอ่ะยุ้ยเหนื่อยมากยุ้ยเหนื่อยมากกับการ present เหนื่อยกับการกินแล้วก็กำไรยุ้ยบอกเลยว่าน้อยมากๆยุ้ยบวกกันแบบหลักสิบบาทจริงๆเพื่อนอะไรที่เอามาบางคนแบบได้ห้าบาทสิบบาทกันอะไรอย่างเงี้ย จริงค่ะคนเราบางทีอาชีพเดียวมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วอาจจะอยู่ยากโดยเฉพาะยุคสมัยนี้เนาะอย่างที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นโรคโควิดเนี่ยโรคระบาดเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะมาเกิดกับเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเรามาเจออย่างเงี้ยต้องชะงักไปอย่างเช่นเปิดร้านอาหารยุ้ยเนี่ยร้านอาหารยุ้ยก็ปิดไปแล้วก็สู้โควิดไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาชีพเล่นละครอย่างเดียวหรือขายอาหารอย่างเดียวแล้วพอร้านปิดเนี่ยอีกยี่สิบชีวิตที่ยุ้ยต้องเลี้ยงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นยุ้ยเองยุ้ยก็ต้องหาอาชีพสำรองที่จะสามารถทำให้ตัวเองและครอบครัวไปต่อได้อะไรเงี้ย ยุ้ยเจอทั้งอาจจะเป็นคนโรคจิตบ้างหรือว่าคนที่แบบไม่รู้คิดอะไรอยู่มาด่าว่าบ้างมาด่าทอหรือมาเจ็ดแนมอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีโรคจิตตรงๆเลยเจอเยอะหลากหลายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยมองยุ้ยจะมองข้อความเหล่านี้ว่าเป็นจริงๆยุ้ยจะเรียกว่าเป็นข้อความขยะในชีวิตยุ้ยจะเอาไม่เอามาสนใจยุ้ยจะมองแต่ข้อความที่ให้กำลังใจยุ้ยแล้วก็ยุ้ยอ่านหรือว่ายุ้ยเห็นแล้วยุ้ยมีความสุขแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานมากกว่า สวัสดีค่ะพบกับยุ้ยจีรนันท์ในเพจซุปตาไลน์ by ยุ้ยทันค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มดูกันที่นาฬิกาเรือนที่ยุ้ยใส่เรือนที่ยุ้ยใส่อยู่เรือนนี้นะคะเป็นนาฬิกาสองกษัตริย์สองกษัตริย์ข้อดีคือไม่ว่าลูกค้าจะใส่เครื่องประดับที่เป็นสีเงินหรือสีทองสามารถหยิบนาฬิกาเรือนนี้มาใส่ได้ทุกเรือนค่ะและนาฬิกาเรือนนี้หน้าปัดโดยประมาณสามสิบเอ็ดมิล สามสิบเอ็ดมิลก็จะเป็น size boy ค่ะที่ผู้หญิงจะชอบ บางคนจะไม่ชอบใหญ่เกินหรือว่าเล็กเกินเนี่ยอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสชุดราตรีเสื้อยืดกางเกงยีนสามารถใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้หมด และที่สำคัญเพชรทุกเม็ดเป็นชวาลอฟกี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะแบบจะจืดจะจางจะหม่นนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะสวยตลอดอายุการใช้งานที่สำคัญเรือนนี้รับประกันไปเลยหนึ่งปีเต็มกันน้ำได้แน่นอนค่ะ คิดว่าในงานวงการเนี่ยตอนนี้ยุ้ยอาจจะแบบ ซาซานิดนึงเพราะว่าตั้งใจว่าจะมีน้องปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมีสองคนแต่ตอนนี้แค่คนเดียวก็จะดีใจมากแล้วแต่ว่าถ้าถ้าต้องปรึกษาคุณหมอจริงๆก็จะอยากได้แฝดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำทุกอย่าง <laughs> ทั้งไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ขอทุกอย่างเหมือนกันยุ้ยอธิษฐานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอธิษฐานบอกบอกลอยๆบอกอธิษฐานสวดมนต์ไปทำบุญที่ไหนก็ขออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออถ้าอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งใจเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยยุ้ยแข็งแรงมากเลยนะไม่เคยเจ็บเคยป่วยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากพอไปตรวจถึงได้รู้ว่าเฮ้ยระบบความเครียดในร่างกายเนี่ยมันทำให้ระบบการทำงานของในร่างกายเรามันไม่ปกติยุ้ยก็เพิ่งรู้จากคุณหมอเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยกลับมาคุยกันว่าตราบใดที่ถ้าเรายังต้องทำงานแบบนี้อยู่เราจะไม่มีวันมีลูกได้ มันก็เลยต้องต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นว่าถ้าจะตั้งใจก็ตั้งใจกับเขาสักตั้งหนึ่ง อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่รักมากที่สุดทุกวันนี้หยุดไปเดือนนึงเหงาแล้วอ่ะคิดถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ต้องก็ต้องสร้างครอบครัวก่อนคิดว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ยุ้ยอายุเยอะแล้วยุ้ยก็คิดว่าตั้งใจลองมีลูกสักตั้งหนึ่งมีหรือไม่มีประสบความสำเร็จหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคตถ้าทำแล้วมันไม่ได้จริงๆก็ก็กลับมาเล่นละครที่งานที่เรารักเหมือนเดิมตอนนี้ยุ้ยอายุสี่สิบเอ็ดยุ้ยอยู่วงการมายี่สิบสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันคือครึ่งชีวิตของยุ้ยที่ผ่านมายุ้ยก็ซื่อสัตย์กับอาชีพถ้ายุ้ยรักอาชีพนี้ยุ้ยก็ต้องตั้งใจทำเขาให้ดีที่สุดเราก็ต้องใช้ความสามารถใช้ความตั้งใจใช้ความอดทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ยุ้ยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้อาชีพนี้มันคืออาชีพที่เปลี่ยนชีวิตเราแต่ทีเนี้ยพอเรามาคิดว่าอย่างที่พี่บอกว่าคนไม่รู้จักทำยังไงให้คนรู้จัก ยุ้ยก็มาคิดว่ายุ้ยก็ไม่ได้เซ็กซี่และยุ้ยก็ไม่ได้สวยและยุ้ยก็ไม่ได้เก่งเหนือใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยุ้ยจะทำให้คนรู้จักยุ้ยทั้งประเทศได้ก็คือยุ้ยก็ต้องในเรื่องของความสามารถทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นวงวงการบันเทิงคลึกครื้นขึ้นเมื่อก่อนจะมีอยู่ไม่กี่ช่องจะมีนักแสดงอยู่แค่มีแต่พวกเราอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นตอนนี้หูช่องก็เยอะแยะไปหมดเลยมันเปิดกว้างให้เด็กๆหลายๆคนที่อยากมาเป็นนักแสดงเข้ามาได้ง่ายขึ้นมันก็ดีว่ามันคลึกครื้นดีมันดูมีสีสัน รับบทเป็นเจ้านางมินพยูแต่พอรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะดราม่าสำหรับยุ้ยจีรนันท์เนี่ยดราม่านี่คือแบบง่ายมากสบายมากแต่เรื่องนี้มันยากตรงที่พอนอกจากดราม่าเนี่ยมันต้องน่าดราม่าด้วยการแบบเกลียดชังเครียดแค้นเพราะฉะนั้นยุ้ยเนี่ยยุ้ยเป็นคนที่น้ำเสียงคนก็จะมองว่าอ่อนหวานตาถ้าไม่ดุก็เศร้าเลยมันก็จะหนักสำหรับยุ้ยตรงที่ยุ้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ยุ้ยต้องทำให้ผู้ชายพวกนี้กลัวยุ้ยอะยุ้ยต้องใช้พลังในการแสดงแล้วก็สื่อออกมาให้คนดูเห็นได้ยังไงว่าเจ้านางมินพยูทรมานมากเจ็บปวดมาก ทุกข์แค่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ยากสำหรับยุ้ยแต่สิ่งที่ยุ้ยอยากที่จะแสดงให้ทุกๆคนเห็นคือแค่ทุกคนจะต้องรู้ว่าว่ายุ้ยเจ็บปวดมากยุ้ยทุกข์มากเพราะการตายของเจ้านางมินพยูมันมันทรมานมากจริงทั้งโดนหักคอทั้งโดนฉีกปากแล้วกับผู้หญิงที่น่าสงสารนะแต่โดนตายอย่างทุกข์ทรมานขนาดนั้นเขาทำผิดอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความโกรธแค้นเวลาที่พูดและน้ำตาที่มันไหลออกมามันไม่ได้ไหลเพราะความเสียใจแต่มันไหลเพราะความโกรธแค้นเพราะฉะนั้นการสื่อออกมาเนี่ยมันยากสำหรับยุ้ยเหมือนกันบางทีผู้กำกับเขาจะมีภาพในหัวแต่พอนักแสดงเนี่ยเราไม่สามารถเห็นภาพในหัวของผู้กำกับได้แล้วเราก็ไม่เคยในชีวิตจริงเราร้องไห้ก็คือร้องไห้แต่เล่นกับตัวอัปปีเนี่ยยุ้ยไม่เคยเล่นไง แล้วตัวอัปปีเข้ามันต้องยังไงอะพี่มันต้องผงะเหรอหรือมันต้องยังไงนะแล้วมันต้องเจ็บแค่ไหนล่ะยุ้ยก็เล่นใหญ่เลยเขาเรียกว่าได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองมากกว่าได้ได้มีอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นได้พิสูจน์ว่าเราก็ทำได้อะไรที่เราไม่เคยทำเราได้ทำแล้วในเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำแล้วจะทำไม่ได้เราไม่เคยทำแต่เราก็ทำได้ถ้าเราคิดว่าเออมันไม่ได้ยากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไนกี้ก็น่ารักมากไนกี้ตอนแรกๆจะแบบหนูเขาจะเรียกแทนตัวเองว่าหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้หนูตัวใหญ่มากเลยเขาก็จะน่ารักอ่ะเขาจะเรียบร้อยแล้วเขาจะเกรงยุ้ยอ่ะหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้น่ารักหลังๆก็เริ่มแสบขึ้นเริ่มพอเข้าขากันก็เริ่มเล่นมุกเริ่มขำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือในเรื่องด้วยความเป็นดราม่าแล้วด้วยความที่เขาแบบยุ้ยก็จัดเต็มอ่ะเขาเองเขาก็ไม่ยอมยุ้ยเหมือนกันยุ้ยดราม่าใส่เขาก็น้ำตามาปักปักปักมันก็เลยกลายแบบดียุ้ยว่ามันน่าจะออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ติดตามยุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนที่รอคอยเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนจะต้องมีความสุขกับผลงานในชิ้นนี้ของยุ้ยแน่นอนค่ะ